งานเช้าอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ หลาย ๆ อาทิตย์ก่อนนู่นนะครับ คันนี้มาเปลี่ยนแผงแอร์หน้าหม้อน้ำไปนะครับ แผงแอร์มันรั่วเนาะ กลับมาอีกแล้วนะครับ ตู้แอร์รั่ว <laughs> เนาะ คันนี้นะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ รุ่นนี้รื้อง่ายหน่อยนะครับ ไม่ยากเหมือนรุ่นก่อนๆละ วิศวกรมากินปลาเยอะ อันนี้ถ้าจะกินปลาน้อยลงหน่อย ก็เลยไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็ รื้อคอนโซลกลางนะครับ ยกคอนโซลกลางออก เปิดฝาเก๊ะฝั่งซ้ายนะครับ ฝาครอบล่างฝั่งขวา เอาหม้อพัดลมออกแล้วก็ชักตู้ออกได้นะครับตรงนี้รื้อง่ายครับไม่เท่าไหร่เนาะ เวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ออกแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับอันนี้คือหม้อพัดลมนะครับเนาะ ผมจะพามาดูของเก่าหน่อยนะครับ ว่าอะไรเสียนะครับ อะไรเก่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่จะให้ดูก็คอยเย็นนะครับ หรือว่าตู้ในรถนะครับ คันนี้น่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แต่อาจจะเปลี่ยนเป็นของแท้มาเนาะ เพราะว่ามันมีรอยถอดนะครับ มีรอยถอดมีรอยแกะมาหมดละนะครับ อันนี้คือของเก่านะครับ ที่เปลี่ยนออกเนาะมันรั่วนะครับนะครับ ถ้ามันมีคราบเขียวๆเงี้ย แสดงว่ารั่วแล้วนะครับ มีคราบเขียวๆเงี้ยนะครับ นี่คือของเก่านะครับ ส่วนของใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อ Vario นะครับ Vario เนาะ ยี่ห้อนี้ก็ใช้อยู่ประจำนะครับ มี Vario นะครับ ที่ใช้ Vario ส่วนมากจะมีนิสสันมีอีซูนะครับ ที่เป็น Vario นะครับมาด้าสองสกายนะครับ นี่คือของใหม่นะครับ เนาะ นี่
พสกนิกรยังคงเดินทางไปกราบถวายบังคมพระ
ครับ อันนี้คือของใหม่ครับ อย่างต่อมาครับ O-ring ท่อแอร์นะครับ ก็ เบิกของแท้นะครับเดโซ่เนาะครับ เทียบละมันใช้ขนาดใกล้ๆกันนะครับ แพงหน่อยนะครับ วงเกือบร้อยเนี่ย แต่มันใช้แล้วมันจบนะครับ ก็มีกรองแอร์หนึ่งอันนะครับเกิดที่ก็ไปซื้อร้านอะไรมานะครับ คันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแอร์ ส่วนข้างนอกในห้องเครื่องนะครับ ก็ ถอดท่อแอร์ออกมาก็พาดไว้นี่นะครับ มีบล็อกวาล์วหนึ่งจุดนะครับ มีท่อฮีตเตอร์สองเส้นนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้รื้อเยอะอะไรนะครับ งานคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับกับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ตู้แอร์รั่วนะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับผม โอเคครับ